เธอเพิ่งอายุครบ 12 ปี ก็ถูกคนข่มขืนจนตั้งครรภ์ เธอจึงได้บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ แต่กลับถูกส่งเข้าเรือนจำเยาวชน จนกระทั่ง 4 ปีต่อมาเธอถึงได้รับการปล่อยตัว แต่พอเธอกำลังวางแผนแก้แค้น ก็ถูกคนพบว่านอนหมดสติอยู่ที่ประตูห้องใต้ดิน และอยู่ในสภาพที่หมดแรง ไม่นานเด็กหญิงก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ข้อสรุปเบื้องต้นคือถูกข่มขืนและทำร้าย ออลิเวียที่ได้รับข่าวก็รีบมาทันที เธอต้องการเก็บหลักฐานที่เหลืออยู่หลังจากถูกข่มขืน แต่แล้วอาการของเด็กหญิงก็แย่ลงอย่างกระทันหัน จำเป็นต้องทำการช่วยชีวิต ออลิเวียรีบตามไปทันที และให้พยาบาลช่วยเก็บ DNA ของผู้ต้องสงสัย แต่พยาบาลก็เพียงรีบทำมัน2-3 ครั้ง แล้วก็ไล่ออลิเวียออกไป สุดท้ายเด็กหญิงก็ไม่สามารถรอดชีวิตได้ เสียชีวิตบนเตียงผ่าตัด แต่ตัวตนของเด็กหญิงกลับกลายเป็นปริศนา สิ่งเดียวที่มีติดตัว ก็คือขวดยาแก้ปวดที่อยู่ในกระเป๋า ดังนั้นพวกเขาจึงตามข้อมูลบนขวดยาแก้ปวด พบว่ายานี้ ACE ซื้อมาจากพ่อค้าผิวดำคนหนึ่ง จึงทำให้ตู่ตู่ปลอมตัวเป็นลูกค้าและหาเขาเจอ แต่ไม่คาดคิดว่าชายคนนั้นไม่รู้ข้อมูลของหญิงสาว เขารู้แค่ว่าเธอสวยมาก แต่ใช้หมวกสีดำปิดหน้า หลังจากได้ยามาจากเขา ก็เข้าไปในโรงแรมราคาถูกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนน และตามที่พนักงานโรงแรมบอก ผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในล็อบบี้ ไวหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เตรียมขึ้นไปชั้นบน ในขณะนั้นดูเหมือนว่าหญิงสาวไม่อยากเข้าใกล้ชายคนนั้นมาก ไม่แต่ชายคนนั้นกลับลากเธอขึ้นไปที่ห้องชั้นบน แต่หญิงสาวนั้นไม่ได้ต่อต้านหรือโทรแจ้งตำรวจ ในขณะเดียวกันพนักงานก็แสดงชื่อที่ลงทะเบียน แต่กลับพบว่าเป็นชื่อปลอม และการค้นหาในห้องพบว่า ที่นี่ไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้ว หา DNA ที่มีประโยชน์ไม่เจอเลย พอดีตอนนั้นไอเรตเจอหมวกที่เด็กหญิงทิ้งไว้ พบว่าหมวกนั้นเป็นแบรนด์เนมที่มีราคาแพง ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงหาไปยังร้านขายหมวกแบรนด์นั้น ต้องการข้อมูลของผู้ที่ซื้อ แต่ถูกบอกว่าหมวกนี้เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ และยังไม่มีการขายออกไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ดูเหมือนว่าหมวกนี้ถูกขโมยมา ในเวลานั้นเจ้าของร้านพาทั้งสองไปที่หลังร้าน และนำรูปถ่ายของโจรที่เคยมาขโมยของในร้านออกมา โอลิเวียเพราะเคยเห็นคนนั้น จึงรวดเร็วที่จะหาเจอรูปถ่ายของเด็กหญิง และเจ้าของร้านก็จำคนนั้นได้ทันที ที่จริงตอนที่ร้านเพิ่งเปิด เด็กหญิงคนนี้ก็มาขโมยของ หลังจากนั้นพวกเขาได้แจ้งตำรวจ เด็กหญิงถูกตำรวจชื่อเสลดนำตัวไป และหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราว แต่ที่แปลกคือ บันทึกการแจ้งความไม่มีชื่อของเด็กหญิง พวกเขาจึงไปหาเสลดทันที แต่หลังจากที่คนนั้นดูรูปถ่ายของเด็กหญิง แต่ว่าสาวคนนั้นไม่ยอมบอกชื่อ จนกระทั่งหัวหน้าของเธอเตือนเธอ ว่าถ้าไม่บอกชื่อ ก็จะให้ใบเรียกเธอไปขึ้นศาลในข้อหาผิดกฎหมายเล็กน้อย สาวคนนั้นถึงยอมใจอ่อน โอลิเวียที่ได้ชื่อมาแล้วไปยังศาลข้อหาเล็กน้อย ต้องการขอบันทึกการขึ้นศาลของพาซิเซีย สเตฟาน ไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่จะชักช้าไม่ยอมร่วมมือ จนกระทั่งทั้งสองบอกข่าวการเสียชีวิตของพาซิเซีย เจ้าหน้าที่ถึงได้ตกใจและบอกพวกเขา ว่าพาซิเซียเป็นลูกเลี้ยงของผู้พิพากษาซาโบ และหลังจากการสืบสวน พบว่าลูกเลี้ยงคนนี้มีปัญหาตั้งแต่ยังเด็ก ไม่เพียงแต่ชอบขโมย แต่ยังชอบสร้างปัญหาทำให้ผู้พิพากษารู้สึกปวดหัวมาก หลังจากรู้ข่าวการเสียชีวิตของลูกสาว แม่ของพาซิเซียรู้สึกเศร้าสลดมาก หลังจากผู้พิพากษาปลอบโยนภรรยาเขาเรียบร้อย เขากลับบอกกับลาวไป ว่าลูกเลี้ยงคนนี้ทำให้เขารู้สึกปวดหัวมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่แปลก 5 ปีก่อนเมื่อเขาและภรรยาแต่งงานกัน ไพเทรก็คัดค้านอย่างมาก และเพราะเหตุนี้เธอจึงหนีออกจากบ้าน ต่อมาเพราะเธอตั้งใจเลี่ยงเรียน แม่ของเธอจึงส่งเธอไปโรงเรียนประจำ ทั้งสองไม่ได้มีการติดต่อกันมากนัก ดังนั้นทั้งสองจึงมาที่โรงเรียนเพื่อสืบสวน แต่ครูกลับบอกพวกเขา ว่าไพเทรฉลาดมากและเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เร็ว แต่ก็มีความเป็นกบฏสูง ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎใดๆ ในขณะเดียวกันเธอยังค้นพบ ว่าไพเทรดูเหมือนได้รับการกระตุ้นบางอย่าง มีร่องรอยของการทำร้ายตัวเอง แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คาดว่าเพียงแค่เพื่อนสนิทของไพเทรมารีที่รู้เรื่องนี้ แต่คำพูดแรกที่มารีพูดหลังจากเจอพวกเขา ก็คือตำหนิตัวเองที่ไม่ควรทิ้งเขาไว้คนเดียว ในขณะเดียวกันเขายังบอกกับตำรวจ ว่าแม้ไพเทรจะไม่มีแฟน แต่เธอกำลังติดต่อกับผู้ชายหลายคน และตัวตนของผู้ชายเหล่านี้ก็แปลกประหลาดมาก พวกเขาทั้งหมดกลับเป็นนักโทษในคุก ดังนั้นตำรวจจึงตรวจสอบตัวตนของพวกเขา และพบว่าพวกเขาทั้งหมดกลับเป็นฆาตกร แล้วลูกสาวของผู้พิพากษาใหญ่ล่ะ เธอติดต่อกับคนเหล่านี้ทำไม เป้าหมายของเธอคืออะไร ไม่นานอัยการก็ให้คำตอบกับพวกเขา เธอค้นพบจากข้อมูลว่า ฆาตกรเหล่านี้มีจุดร่วมกัน นั่นคือผู้พิพากษาที่พิจารณาคดีของพวกเขาในขณะนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นพ่อเลี้ยงของพาซิเซีย และหนึ่งในนั้น ได้รับโทษครบ 12 ปีแล้ว เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะนั้นเองลาวไปได้รับข่าว ผู้พิพากษาใหญ่ถูกยิง ดังนั้นเขาและโอลิเวียจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ และตามที่ภรรยาเล่าเธอกำลังทำอาหารอยู่ในขณะนั้น เมื่อได้ยินเสียงปืนก็วิ่งออกมา เห็นแต่สามีนอนหงายอยู่กับพื้น ไม่เห็นชัดว่าคนร้ายคือใคร โอลิเวียถามว่าใครกันแน่ที่ต้องการทำร้ายสามีเธอ แต่ภรรยากลับบอกว่าไม่มี ดังนั้นโอลิเวียจึงบอกเธอเรื่องที่พาทริเซียเกี่ยวข้องกับนักโทษเหล่านั้น เธอสงสัยว่าหนึ่งในนั้นอาจเป็นฆาตกร ไม่นานตูตูก็ที่เรือนจำพบตัวตนของนักโทษที่ฆ่าคนหลังจากออกจากคุก จากการสืบสวนพบว่า นักโทษคนนี้ชื่อทอมมี่ วิธีการฆ่าคนของเขาก่อนหน้านี้ กลับคล้ายกับวิธีที่พาทริเซียถูกฆ่า ทุกคนต่างเชื่อว่า ทอมมี่คือฆาตกร ดังนั้นตูตูจึงรีบไปที่บ้านพี่สาวของทอมมี่ เพื่อจับกุมเรเวอร์ แต่กลับพบว่าทอมมี่ไม่อยู่ที่นี่ พนักงานคนหนึ่งบอกว่า ทอมมี่ยืมรถตู้ของเขาไปเมื่อวานนี้ และจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คืน ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนยิงผู้พิพากษา ทันทีทั้งเมืองเริ่มตรวจสอบรถตู้สีขาว และโอลิเวียกับคนอื่นๆ เริ่มตรวจสอบที่ที่ทอมมี่มักไป และจริงๆ แล้วที่หน้าบาร์แห่งหนึ่ง เห็นรถตู้ที่ถูกยืมไปนั้นแล้ว และยังพบในรถตู้ด้วย พบปืนที่ถูกใช้ไปแล้ว ตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าฆาตกรคือเขา ดังนั้นพวกเขาจึงพุ่งเข้าไปในบาร์เพื่อจับทอมมี่ ไม่คาดคิดว่าเขาไม่ต่อต้าน แต่กลับยอมจำนนและถูกนำตัวกลับสถานีตำรวจ และจากการเปรียบเทียบ DNA พบว่า เขาคือคนที่ข่มขืนแพทริเซีย แต่ทอมมี่ปฏิเสธเรื่องการข่มขืน เมื่อทราบว่าแพทริเซียเสียชีวิตแล้ว ทอมมี่ดูตกใจมาก และตะโกนว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวเขาแม้จะทำร้ายผู้พิพากษา แต่ไม่ได้ทำร้ายแพทริเซีย ทุกอย่างนี้เป็นการวางแผนของแพทริเซียเอง และยังเป็นแพทริเซียที่เขียนจดหมายติดต่อเขาเอง และยังบอกว่ายินดีจ่ายราคาใดก็ตาม มีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียว คือการฆ่าพ่อเลี้ยงของเธอ แต่เล่าไห่ไม่เชื่อคำพูดของทอมมี่ และมั่นใจว่าเขาคือต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด และไม่เกี่ยวข้องกับแพทริเซีย ในเวลานั้นโอลิเวียถึงได้เห็น คดีนี้ได้ก้าวมาถึงจุดนี้สำหรับกัปตันแล้วถือว่าคดีนี้ปิดแล้ว เขาตั้งใจให้ทอมมี่เป็นแพะรับบาปแต่โอลิเวียไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ เพราะเธอรู้สึกว่าคดีนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ดังนั้นพวกเธอจึงมาที่งานศพของแพทริเซีย ตั้งใจจะคุยกับแม่ของเธอ แต่พบว่ามีแต่ป้าของแพทริเซียอยู่ที่นั่น และป้าได้บอกโอลิเวีย ว่าแพทริเซียมีนิสัยกบฏและไม่เชื่อฟัง แต่แม่ของเธอได้พยายามอย่างยากลำบาก ที่จะหาผู้พิพากษาใหญ่เป็นคนเลี้ยงดูระยะยาว ไม่ต้องการให้ลูกสาวทำลายสิ่งที่เธอมี ดังนั้นจึงเป็นคนเลวร้ายกับแพทริเซีย แม้กระทั่งไล่แพทริเซียออกจากบ้าน และเมื่อลูกสาวจากไป แม่ของเธอก็แต่งงานกับผู้พิพากษาใหญ่ทันที และภายในครึ่งปีได้รับการอุปการะเด็กหนึ่งคน และตั้งครรภ์กับลูกของผู้พิพากษาใหญ่ สามารถสร้างครอบครัวใหม่ได้สำเร็จ โอลิเวียรู้สึกเห็นใจสถานะครอบครัวของแพทริเซียมาก เธอจึงได้ถามเกี่ยวกับโรงเรียนประจำนั้น แต่ป้ากลับบอกว่าแพทริเซียไม่เคยไปโรงเรียนประจำเลย แต่ในปีที่เธออายุ 12 ถูกแม่ส่งเข้าสถานพินิจเยาวชน แต่นี่ชัดเจนว่าไม่ตรงกับที่เธอรู้ ตระหนักว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง จึงส่งทูทูไปสืบสวนที่สถานพินิจเยาวชน แต่ได้รับข่าวที่ทำให้ตกใจอีกข่าวหนึ่ง แพทริเซียถูกส่งมาตอนอายุเพียง 12 ปี แต่กลับคลอดลูกในเรือนจำ ผู้คุมเรือนจำสงสัยว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศก่อนที่จะมาถึง โอลิเวียที่ได้รับข่าวนี้ ทันทีไปหาแม่ของแพทริเซียเพื่อขอความจริง ทำไมคุณไม่บอกเราว่าแพทริเซียตั้งครรภ์ คุณควรจะรู้ นี่คือความจริงที่คุณส่งเธอไปศูนย์บำบัด เธออายุเพียง 12 ปีและกำลังตั้งครรภ์ คุณเป็นคาทอลิกที่ศรัทธาแน่วแน่คุณไม่สามารถให้เธอทำแท้งได้ ไม่ใช่ว่าจะให้เธอกลับไปอยู่ในทางที่ถูกต้อง แต่เป็นการปกปิดความจริง อย่าพูดมั่วนะ ลูกบุญธรรมของคุณไบรอัน เรารู้ว่าเขาเป็นลูกชายของทริชาน เมื่อเผชิญกับคำถามของโอลิเวีย แม่แสดงท่าทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันต้องไปพบสามีแล้ว เมื่อโอลิเวียถามซ้ำๆว่าพ่อของเด็กคือใคร แม่กล่าวว่า เธอบอกว่าแม้แต่เธอเองก็ไม่รู้ มองเขาเดินจากไป โอลิเวียมีคำตอบในใจแล้ว จากนั้นเธอก็เรียกดูบันทึกของโรงพยาบาล และพบวันที่ทริชานคลอดลูก ซึ่งตรงกับวันเดียวกันกับน้องชายของเธอไบรอัน นี่ยังยืนยันความคิดของเธอ และเธอก็บอกคนอื่น เธอสงสัยว่าคนที่ล่วงละเมิดทริชาน ก็คือพ่อเลี้ยงของเธอที่เป็นผู้พิพากษา มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นผู้พิพากษา เพื่อไม่ให้เรื่องราวถูกเปิดเผย จึงเลือกที่จะฆ่าคนเพื่อปิดปาก ตอนนี้พวกเขามี DNA ของแพทริเซียและผู้พิพากษาใหญ่แล้ว ต้องการเพียง DNA ของไบรอันบุตรบุญธรรม ก็จะสามารถพิสูจน์ทุกอย่างได้ แต่ที่ชัดเจนคือ คู่สามีภรรยาผู้พิพากษาใหญ่เพื่อปกปิดความจริง พวกเขายังสามารถส่งลูกเลี้ยงเข้าคุกได้ จะมีทางไหนที่พวกเขาจะยินยอมให้ DNA ของบุตรบุญธรรม ดังนั้นอัยการจึงวางแผนให้ผู้บังคับบัญชาลงนามในคำสั่งบังคับ แต่ผู้บังคับบัญชาไม่ต้องการทำให้ผู้พิพากษาใหญ่ไม่พอใจและต้องการปิดคดีโดยเร็ว สุดท้ายพวกเขาก็จับตัวทอมมี่ได้ อัยการกลับยืนหยัดเรียกร้องอย่างมีเหตุผล และขู่ว่าจะเผยแพร่ข่าวนี้ออกไป ในที่สุดผู้บังคับบัญชาก็ตัดสินใจลงนามในคำสั่งนี้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังทำการเปรียบเทียบ DNA แผนกพิสูจน์หลักฐานกลับซ่อมแซมขวดไวน์ที่ใช้ฆ่าพาเซียได้ และยังพบลายนิ้วมือของฆาตกรบนนั้น โอลิเวียและคนอื่นๆ ไม่ได้จับกุมผู้พิพากษาใหญ่ แต่กลับมาที่บ้านของเขา แม่ของพัตรีซานเห็นทั้งสองคน คิดว่ามาเพราะเรื่องที่ลูกสาวตั้งท้องและมีลูก จึงเปิดปากพูดทันทีว่า เป็นพระซาซานที่ล่อลวงเขา แต่ทุกคนก็รู้ว่า สาวน้อยอายุ 11 ปีจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ออลิเวียเปิดเผยข้อเท็จจริงทันที เราพบลายนิ้วมือบนขวดที่ใช้ฆ่าพระซาซาน ไม่ใช่ลายนิ้วมือของสามีคุณ ดูสิ เป็นของคุณ ปรากฏว่าลายนิ้วมือบนอาวุธไม่ใช่ของผู้พิพากษาใหญ่ เมื่อเห็นว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจน แม่จึงหยุดแก้ต่าง และเล่าถึงเหตุการณ์ที่ฆ่าลูกสาว วีเอพัตรีซานพักอยู่ที่บ้านหลังจากออกจากคุก เวได้เข้าไปในห้องของผู้หญิงโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอได้ไปที่ห้องของลูกสาวโดยไม่ได้ตั้งใจ และพบว่าเธอยังคงติดต่อกับฆาตกรเหล่านั้น เพราะสงสัยว่าการตั้งครรภ์ของพระซาซานมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้น จึงตัดสินใจตามไปอย่างเด็ดขาด แต่กลับพบว่าพระซาซานแท้จริงแล้วไปคบหากับทอมมี่ที่เพิ่งออกจากคุก และบีบบังคับถามว่าพ่อแท้ๆของไบรอันคือเขาหรือไม่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือแพทริเซียบอกเธอว่า คุณอยากรู้ว่าพ่อแท้ๆคือใครหรือไม่ ก็คือสามีของคุณนั่นแหละ แม่ที่รู้ความจริงรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าใส่ทันที แต่สุดท้ายเพื่อปกป้องครอบครัวของตัวเอง และวิถีชีวิตชั้นสูงที่ได้มาไม่ง่าย เธอเลือกที่จะลงมือกับลูกสาวโดยตรง ผู้เสียหายเป็นสาวน้อย ไอ